สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนผ่านโหมด Halloween Trial กันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้รับเป็นตะเกียง Kabocha นะคะ ในตอนนี้เนี่ย game mode นะคะเขาได้มีการอัปเดตในโหมด Halloween Trial นะคะ เราต้องจอยเข้ามาที่ game mode ค่ะตรงนี้เลย เราก็จะเข้าสู่ game mode นะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โอเค อุ้ยทำไมมันเป็นหนอนแดงอะ ตัวร่าง Kabocha เป็นหนอนแดงเลยอะดูดิ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะ ว้าว โอเคนะคะ เราก็เข้ามาแล้วนะคะ เฮ้ย แต่มันไม่เปลี่ยนเลยนะน่ะ ใครแต่งตัวเป็นหนอนแดง โอเค เราก็มาสร้างห้องกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเค เราก็กดตรงอีเวนต์นะคะ ไม่ใช่ดี อีเวนต์ฮอลโลวีน โอเค แล้วก็ start solo เลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ พอเราสตาร์ทเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่ด่านแรกนะคะทุกคน Halloween Trial ก็จะมีเป็นคำใบ้ละค่ะ แล้วก็ภารกิจนะคะ ภารกิจของเราก็คือว่าเราจะต้องไปเอาไอ้นี่ เอาฟักทองนะคะ มาทั้งหมด 3 ลูกนะคะ แล้วก็เอาไปเผานะคะ ตรงกลางเลย แต่ว่าผีเนี่ยจะไม่สามารถเข้าห้องที่มีดนตรีได้นะคะทุกคน อันนี้เราเจอลูกอมนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเก็บมามันทำอะไรได้ โอเคนะคะ เราก็ขอฟาร์มตามห้องกันก่อนเลยค่ะ แต่น่าจะเอาไปแลกของได้มั้งเนี่ย ไอ้ลูกอมอันเนี้ย โอเค เดินไปเลยค่ะทุกคน วิ โอ้โห กลัวมากเลยอะเนี่ย ทุกคนรอไหมเนี่ย ใช่มาแล้วมันพุ่งมานี่ไม่ใช่นะ โอเค รอดค่ะทุกคน เก็บมาก่อน โอเคนะคะ เราต้องหาฟักทองแล้วก็หากุญแจด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าฟักทองเนี่ยมันจะอยู่ในเซฟนะคะทุกคน อุ้ยนี่ไง เจอผีทุกคน โอเคนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นส่วนอันที่1เลยค่ะทุกคน นี่กุญแจ1จะอยู่ใต้เตียงนะคะทุกคน นี่เจอคีย์1แล้ว เจอคีย์1เสร็จแล้วเราก็เอามาไขตรงตู้เซฟตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนคีย์1จะอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ฟักทองลูก1จะอยู่ตรงกลาง ไปเลยค่ะ ไปเลย อุ้ย อ้าว เฮ้ย เรากูตายได้ยังไงอะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เข้ามาแล้ว แล้วคือกูตาย what the fuck กูจะรั่วเลย เข้ามาแล้วโดนผีทำเป็นซอยจุไปแล้วอะ ไปเลยแล้วกัน โอเคนะคะทุกคน เมื่อกี้เราตายไปนะคะ ไอ้ puzzle ฟักทองก็จะกลับไปอยู่ในตู้เซฟเหมือนเดิมนะคะทุกคน เรายังสามารถกลับไปเอาได้นะคะ ในแบบนี้นะคะ ก็จะมีกุญแจนะคะ อยู่สามไอ้นี่3ดอกนะคะทุกคน โอเค กุญแจ3อันไปเลย โอเคนะคะ เราก็มาเอา puzzle ฟักทองกันก่อนเลยค่ะ โอเคแล้วจากนั้นนะคะ เราก็พุ่งไปเลยเร็วโอ้โหเกือบไม่รอดนะอันนี้รอดนะทุกคนโอเคเราก็ไปเผาตรงนี้เลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ขอเปลี่ยนตะเกียงนิดนึงเอาเป็นตะเกียงอันนี้แล้วกันเดี๋ยวไอ้ตะเกียงอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอนลับทีหลังนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเล่นโหมดไอ้นี่ก่อนนะอะไรวะ Gypsy Chapter 1อะทุกคนเล่นให้ผ่านนะแต่เป็นโหมด normal นะถึงจะผ่าน โอเคนะคะกุญแจ3เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาค่ะทุกคน ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยทุกคน เบี่ยงขวาโอ้ช่วยด้วย โอ้โหเกือบทุกคน What the fuck ผีแบบอย่างเร็วอะทุกคน ขนาดมันมีครึ่งท่อนนะแม่งมันยังเร็วขนาดเนี้ยโอ้โห ถ้าเกิดว่ามันสมบูรณ์ครบ32มันจะเร็วขนาดไหนวะเนี่ย ตอนนี้นะคะ เราก็ขอรอก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าคือกุญแจ3เนี่ย เราจะต้องไปฝั่งซ้ายถูกไหม แต่คือซ้ายคือผีมันไปไง ประเด็นคือผีแม่งดักซ้าย เอาไงดีทุกคน เดี๋ยวทุกคนต้องรอต่อไปนะคะทุกคนระหว่างรอเนี่ยเราก็มีเรื่องอยากจะแจ้งกับทุกคนเหมือนกันนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่เราจะลงในช่วงปิดเทอมเล็กนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเราหายไปเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเข้าใช้ YouTube นะคะตามปกติเลยค่ะทุกคนโอเคนะคะ เราก็ขอวาร์ปไปก่อนนะคะ อันนี้เราได้คีย์2มาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ขึ้นไปไขชั้นบนเลยค่ะโอเคทุกคนคือตอนช่วงที่ว่าเปิดเทอม2อะเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างถึงขั้นจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูได้บ่อยๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องทำงานแล้วก็ไปโรงเรียนด้วยนะคะ ทุกคนเราก็เลยใช้โอกาสตอนช่วงปิดเทอมนะคะ มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ไปเลย เผาไปเลยค่ะทุกคนโอเคเมื่อกี้นี้เราไขคีย์3ไปแล้วนะคะ ทุกคนมันจะอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือผีแม่งไปซ้ายเว้ยเฮ้ยดักซ้ายเก่งนะเนี่ยโอเคนะคะ ตอนนี้คือเราก็แบบงงเหมือนกันนะเราจะบอกว่าด่านเนี้ยเราเล่นทีไรแม่งตายหลายรอบตลอดเลย เพราะอะไรอะเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้สเต็ปผีสักเท่าไหร่อะเอาง่ายๆ ตอนนี้นะคะ ผีมันไปกลางแล้วเราก็จะอาศัยมาตรงนี้เลยค่ะทุกคนไอ้จริงการที่เราจะไปซ้ายได้อะเราจะอาศัยให้ผีอะมันไปตรงกลางก่อนนะคะ ทุกคนแบบรอจังหวะให้มันไปตรงกลางก่อนแล้วถึงเราจะมาซ้ายนะคะ พอมาซ้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเบี่ยงมาทางนี้เลยค่ะโอเคเราก็กลับมาประตูทางจุดเริ่มต้นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของด่านนี้นะคะง่ายๆคือแบบโคตรเสี่ยงดวงอะตอนออกมา ก็จะเป็นส่วนของด่านที่2นะคะทุกคน ด่านที่2ก็จะให้ทุกคนนะคะ จุดเทียนนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคือ4เล่มนะคะ ทุกคนจะมีเวลาให้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องจุดนะคะ ให้ครบถึง4รอบนะคะ ทุกคน แล้วเวลาของเทียนเนี่ยมันจะมีเวลาทั้งหมด90วิถูกไหมเราก็จะต้องแบบว่าอย่าให้เทียนมันดับอะทุกคน ถ้าเกิดว่าเทียนมันดับทุกคนก็จะไม่สามารถผ่านด่านนี้ไปได้นะคะ ทุกคน คือจะต้องเฝ้าเทียนไว้ตลอดเลยอะ แต่เราแนะนำว่าให้จุดสำรองไว้บ้างก็ดีนะ เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็มเลยเมื่อกี้ เข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์ โอ้โห เกือบตุยเย่เลยเมื่อกี้ ทุกคนแล้วการที่เราจะได้รับภารกิจนะคะ เราจะต้องเข้ามาในห้องใดห้องหนึ่งก่อนนะคะ หรือว่าอยู่ในลิฟต์ก็ได้นะ รอให้มันมีภารกิจขึ้นมานะคะ ทุกคน ด่านนี้ก็สำคัญอยู่นะคะ ทุกคน ด่านนี้สิ่งที่สำคัญเลยคือต้องจุดเทียนให้ครบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ครบอะ ทุกคนก็จะได้ถูกเด้งกลับล็อบบี้ในที่สุด แต่ถ้าเกิดว่า ทุกคนน่ะมีไอเนี่ย มี Robux นะคะ ก็สามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะคะ ทุกคน หูย เมื่อกี้ฉิวเฉียดมาก แบบกำลังจะวิ่งไปจุดเทียนใช่ไหม แล้วมันมา โห โอเค เทียนที่1ปุ๊บ อีก3นะคะ ทุกคน ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องจุดให้ครบทุกอันนะคะ ทุกคน เพราะว่าคือถ้าเล่นโซโล่อะ มันจะให้จุดอย่างน้อยคือ4เล่มใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบว่าเล่นเป็นทีมอะ มันจะให้จุดอย่างน้อยอะ7เล่ม ทุกคนก็คือว่าเกือบจะทั้ง map เลยอะ ถ้าเกิดว่าเล่นกับเพื่อนอะนะ ขึ้นไปเลยค่ะทุกคน ไปเลย โอ้ โอ้ย แล้วมันดักชั้น3 what the fuck เลยได้มาอยู่ชั้นล่างเลยทุกคน โอเค อย่างน้อยชั้นล่างก็มีเทียนนะคะ ทั้งหมด3เล่มนะคะ ทุกคน จุดให้หมดเลย โอ้ย มัน โอ้ย กูจะทำยังไงได้บ้างวะเนี่ย ทุกคน คือเวลามันมีจำกัด แล้วบวกกับ ดูผี วิแล้วมันล็อกเป้ามาที่เราเลย ตายดีกว่า โอเค จะบอกว่าหน้า jump scare ผีคือแบบหลอนมาก ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปตรงห้องในนะทุกคน นี่ห้องในนะคะ จะอยู่ทางฝั่งนี้ค่ะ นี่โอเค จุดไปเลย ปึ๊บ ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะ จุดเทียนน่ะ ไม่ครบตามที่เขาบอก คือโซโล่จะให้จุดถึง4เล่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าจุดไม่ครบ4เล่ม มันก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ อยู่ตรงทางขวาล่างของทุกคนเลยค่ะ มันก็จะบอกว่าให้จุดเทียนให้ครบ แบบว่ามันขาดเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็จะบอกเรานะคะ ทุกคน มีทั้งหมด4รอบ 4รอบก็สำคัญเหมือนกัน เอ้ย มันมาเหรอ อุ้ย กูตกใจหมดเลย จะบอกว่าด่านนี้คือแบบ คือตายบ่อยที่สุดแหละ แบบบ่อยมากๆอ่ะ อันนี้เอาจริงๆ โอเค จะหมดเวลาเซต4แล้วค่ะทุกคน โอเค จุดปุ๊บ ตอนนี้นะคะ เหลืออีกแค่3เซตเท่านั้นนะคะทุกคน ต้องคอยดูเวลาเทียนให้ดีๆด้วยนะ ขอชั้น3บ้างนะครับ วิโอ้ยเอ้ยกระตุกอ้อ มาอีกแล้ว มาบ่อยจริงๆเลย โอเคค่ะทุกคนเราก็รอกันไปก่อนเลยนะคะ โอ้ โอ้โห ขาดเทียนอีก1เล่มนะคะทุกคน เนี่ยถ้ามันขึ้นสัญญาแบบนี้คือแบบต้องรีบทำภารกิจแล้วนะเนี่ยทุกคนเพราะว่าสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากโดนเด้งออกจากล็อบบี้ ทุกคนด่านเนี้ยคือตายได้แบบไม่จำกัดใช่ไหม แต่ว่าถ้าจุดเทียนไม่ครบคือโดนเด้งกลับล็อบบี้ อันนี้คือความจริง ปึ๊บ ใครจุด วิ่งกลับวิ่งกลับ วิ่งกลับเลยค่ะทุกคน เราก็ว่าจะไปจุดชั้น2นะคะทุกคน ขอให้ไปเจอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ้า อ๋อ มันเทียนชั้น3นี่ โอ้โหนึกว่าเทียนชั้น2หมด What the fuck โอเค อันนี้นะคะ จะหมดแล้วนะคะทุกคน เวลาจะหมดแล้ว น้องจุด อันจริงๆไหมอันรอบที่เราเล่นอยู่เนี่ย คือแบบแทบจะไม่ได้ขึ้นชั้น3เลยอะ คือแบบมันดักตลอดเลยอะ จริง ตรงนู้น ไปตรงนู้นดีกว่าทุกคน ทางนี้แหละ โอเค 0 ปึ๊บ โอเค เราขอเข้าห้องตรงนี้ก่อน เข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อน อุ้ยแล้วมันมาจริงๆด้วยนะน่ะ ถ้าเกิดว่าออกไปตามนั้นคือจบ 17 16 โอ้โห แล้วอีกไม่กี่วินะคะทุกคน ต้องเฝ้า โอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย อยู่ๆก็โผล่มา ใครเป็นโรคหัวใจอะ ตามนั้นคือจบแล้วนะเนี่ย คำนี้แม่งติดมาจากพี่เดวิดละหนึ่ง โอเคนะคะ 2 1 0 จุด และอีกแค่2เซตนะคะทุกคน แต่ละเซตก็จะมีเวลา2นาทีนะคะ 2นาทีต่อเซตนะ ไปเลยป่ะ ไปเลยไปเลยทุกคน โอ้มันมา อยู่ด้วย แล้วมันจะหลบยังไงวะเนี่ย อุ้ย safe zone นี่ว่าตรงนี้ทุกคน ตรงนี้คือเป็น safe zone เหมือนกันนะ จุดเลยค่ะ เทียนจะมีเวลาทั้งหมด 90 วินะคะทุกคน เช็คดูให้ดี มาอีกแล้ว โอ้ ดักบ่อยจริงๆ โอเค ขอชั้น2บ้างดีกว่า ชั้น2ชั้น ขอชั้น3บ้าง โอ้โห เนี่ย ดูขึ้นชั้น3แทบไม่ได้เลย เราคงไม่มีวาสนาได้ขึ้นชั้น3เลยใช่ไหม เอาจริงๆ โอเค มาขึ้นเลยค่ะทุกคน โอ้โห แล้วเวลาเทียนดับพอดีเลยน่ะ ตรงฝั่งเนี้ย ทุกคนถ้าเกิดว่าใครหาบันไดไม่เจออะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่ที่จุดเริ่มต้นใช่ไหม ทุกคนก็แค่มาทางซ้ายมือนะคะ ทุกคนบันไดจะอยู่ทางนั้น อันนี้บอกสำหรับคนที่หลงทางนะคะ ทุกคน เผื่อหลง โอเค เข้ามาก่อน เวลาเหลือไม่ถึง1นาทีแล้วว่าเนี่ยของเซต2อะ ตอนนั้นคือแบบคือใจแบบเต้นรัวแบบไอเนี้ยคือระทึกมากว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่า คือบางรอบก็ผ่านบางรอบก็ไม่ผ่านนะแต่ก็อยากให้มันผ่านนะเอาง่ายๆขอขึ้นชั้น3นะครับโอ้โห นี่ขนาดตอนกูพากย์เสียงเลยกูยังตกใจผีเลยโอ้โห ดู ทำให้ตกใจขนาดไหน ตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มจุดเทียนชั้นล่างกันก่อนเลยดีกว่านะคะทุกคน ตอนที่ทุกคนดูเราทุกคนก็อาจจะตกใจผีไปพร้อมๆกับเราทุกคนไม่ต้องห่วงนะเราก็ตกใจเหมือนกันตอนเราเล่นน่ะแบบอยู่ๆก็โผล่มาตรงบันไดอะ โอเคนะคะเหลือเซตสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เซตสุดท้ายแล้วนะคะเซตนี้จะพลาดไม่ได้เป็นอันขาดเลยทุกคน ถ้าพลาดอะตามนั้นคือจบโอ้โหอีกแล้ว What the fuck กูจะบ้าตาย อยู่ๆก็โดนผีฆ่าเฉยๆเลย ขึ้นไปเลยโอนมา ช่วยด้วย โอเคเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ โอเค นางน่าจะไปชั้นอื่นแล้วนะทุกคน ดักเก่งจริงๆ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เหลือทางข้างในนะคะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจแล้วไงว่าเราจะไม่ขึ้นชั้น3เลยจะดีกว่า มันดักชั้น3อะ ขอเข้าห้องตรงนี้แป๊บนึงทุกคน อยากรู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะคะเพราะว่าคือกูบ่อยากตุยแค่นั้นแหละ เล่นโหมดนี้ที่ไรคือแบบจะต้องมีคนหัวร้อนบ้างแล้วแหละจริงนะ อันนี้เรื่องจริง จากคนที่เคยเล่นมาก่อน โหเวลา โหแล้วดูเทียนชั้นล่าง จะหมดแล้วไปเลยแล้วกันทุกคน ไปเลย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  อูขอเข้าลิฟต์ก่อน ไปเลยไปเลยจ้า หุย กี้เหมือนได้ยินเสียงเลยนะทุกคนตอนเล่นน่ะโอเค จุดได้ครบ ปึ๊บ ห้องไหนห้องไหนห้องไหน โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหเก็บลูกอมก่อนโอเค เนี่ย safe zone ของจริงตรงเนี้ย จุดตรงนี้ก่อนปึ๊บ โอเคโอ้ วัดด้า ช่วยด้วยโอเคมันไปทางโน้นนะคะทุกคน6 5 4 3 2 1โอเคผ่านค่ะทุกคน ผ่านแล้ว ก็จะเป็นการเข้าสู่ด่านที่3นะคะทุกคน ก็จะเข้าสู่ด่านนี้คอมบูชา เราจะต้องทำภารกิจในการฆ่ามันทิ้งนะคะ นี่มันจะมีสูตรอยู่ตรงนี้นะคะ สูตรคือ ตา2ดวง ค้างคาว2ตัว กุหลาบ3 งู1 ซึ่งสูตรเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนนะคะ สูตรอะคือไม่มีการสุ่ม คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไปเลยอะเอาง่ายๆ แบบนี้นะคะจะมีผีที่เฝ้าอยู่ก็คือคอบูชะนะคะ จะมีทั้งหมด3ตัวค่ะทุกคน จะต้องคอยระวังให้ดีนะ โอเค อันดับแรกเราก็มาบ้านงูกันก่อนเลยค่ะทุกคน นี่บ้านงูจะอยู่ทางนี้นะคะ ปึ๊บหยิบมา บ้านงูอะอยู่ใกล้กับจุดเกิดมากเอาจริง เนี่ย ไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยคือจุดเกิดของเราเลยนะ นี่พอเบี่ยงมาทางขวาก็จะเจอบ้านค้างคาวค่ะ ทางขวา เอ้ยไม่ใช่ขวาดิ ซ้าย มาทางซ้ายดิ แล้วก็ทางข้างหลังอะของบ้านงูอะก็จะเป็นบ้านค้างคาวค่ะทุกคน อุ๊ยติดเสาช่วยด้วย โอเค ตอนนี้เราก็จะไปเอาลูกตานะคะทุกคน นี่มันจะอยู่เยื้องๆกันแบบนี้เลยทุกคน นี่ใช้วิธีการเบี่ยงซ้ายเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ เราก็รีบวิ่งเข้าไปเลย วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เจอแล้วทุกคน หมายถึงเจอเขาบูชานะ เนี่ย ทุกคนเห็นปะ นั่นน่ะ คือทุกคนจะต้องแยกให้ออกเลยนะว่าอันไหนคือคอบูชา อันไหนคือไอเทมนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่ใกล้กับไอเทมอะ มันก็จะมีเป็นจุดโฟกัสสีเหลืองๆให้นะคะทุกคน แล้วตรงแบบว่าตรงบ้านกุหลาบอะ มันก็จะมีคอบูชาเฝ้าอยู่นะคะ ตัวหนึ่ง คิดนะคะ บ้านสุดท้ายก็จะเป็นบ้านกุหลาบค่ะทุกคน แล้วในแบบนี้เนี่ยทุกคนจะไม่สามารถหยิบของหยิบส่วนผสมมาเกินมาได้นะคะทุกคน เพราะว่าคืออยากสมมติว่าตาน่ะเขาเอา2ใช่ไหม แล้วเราไปหยิบ3เงี้ย คือมันก็หยิบไม่ได้แล้วไง หยิบเต็มที่อะได้แค่2 ก็คือการหยิบพลาดนะคะทุกคน โอเค 3 ปึ๊บ อ่ะเนี่ยกด4ไม่ได้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดู กด4ไม่ได้นะคะทุกคน ก็คือเอาแบบพอดีพอดีอ่ะ โอ้ เจออีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน ทุกคนเราจะบอกว่าผีในด่านนี้นะคะ ไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเห็นเราอะ เราแนะนำว่าให้เราอะเดินแบบ เขาเรียกยังไงอะ สมมตินะ เราเข้ามาตรงประตูอะ ให้เราเดินมาแบบแถวๆหลังบ้านนิดหน่อยอะ แต่ให้อยู่ในบ้านนะทุกคน แบบเอาในท้ายอะ โอเค แล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นยาพิษนะคะทุกคน เราก็จะเอาไปปาใส่มัน นี่โอเค ทุกคนเจอแล้ว1ตัว โอ้โห หนึ่งตัวจริงปะน่ะโอ้โหสองตัวเลย สองตัวเลยมีโอกาสพลาดสูงงั้นอะ ไม่รู้เลยจะเอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวไหนก่อนล่ะทีนี้ มีสองตัวไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนเลย น่าจะอยู่ทางข้างหลังแล้วนะเนี่ยทุกคน ใช่ปะ ใช่ใช่มันอยู่แถวข้างหลัง พูดยังไงนี่เจอเหยื่อแล้ว มามามา ปัง ปลาใส่เต็มเต็ม ตุยเย่หงิกงอไปแล้วจ้ะ โอเคนะคะเราก็ทำอีกรอบนึงค่ะ คือทำให้ครบ3รอบอะแล้วก็เอาไปปาใส่มัน โอเคค่ะทุกคนลืมปิดเสียง ไม่เป็นไรหรอกมีแจ้งเตือนแค่แจ้งเตือนเดียว โอเคเราก็ขอเช็คก่อนนะว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า แล้วมันอยู่แถวนี้จริงๆด้วยนะประเด็น ทุกคนเราจะบอกก่อนว่าไอ้ตรงมุมขวาล่างของทุกคนนะที่มันขึ้นว่า นั่นอะตรงนั้นอะคือมันจะเป็นชีวิตนะคะทุกคนคือด่านเนี้ยเขาจะให้เราอะมาแค่2ชีวิตนะคะ ก็คือเราสามารถตายได้แค่2ครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราตายครบ2ครั้งแล้วเนี่ยเราก็จะโดนเด้งออกจากเกมในที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าใครมี Robux ก็น่าจะสามารถชุบชีวิตได้นะ แต่เราขอเลือกที่จะแบบว่าใช้ฝีมือตัวเองเล่นดีกว่าเพราะว่าคือเราไม่มี Robux ไง เรายังไม่อยากเติม Robux อะไรตอนนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดินไปก่อนแต่ว่า ถ้าเกิดมีคนถามเราว่าในอนาคตจะเติม Robux ไหมอันนี้เราก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะทุกคนว่าจะเติมหรือไม่เติมแต่ใจจริงอะคือก็อยากจะเติมมานะแบบว่า แบบเติมมารีวิวของต่างๆอะไรเงี้ย เราก็จะเดินมาตรงบ้านที่มันมีลูกตาทุกคน เนี่ยมันจะอยู่เยื้องกันแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าให้แบบว่าดูจากจุดเกิดเลยนะทางซ้ายมือของเราอะก็จะเป็นบ้านงูกับบ้านค้างคาวแต่ส่วนขวามือของเราก็จะเป็นบ้านกุหลาบกับลูกตานะคะทุกคนถ้าเกิดว่าถ้าเป็นมุมมองมาจากจุดเกิดอะนะ โอเคทุกคน หยิบครบแล้วนะ เหมือนมันอยู่แถวนี้เลยไม่กล้าออกไปเลยออกไปเดี๋ยวก็ไปโดนมันสุ่มอีก ไปเลยแล้วกัน ไม่น่าอยู่แถวนี้นะพี่ ไปเลยไปเลยไปเลยทุกคน ทุกคนระหว่างการที่เราจะเดินนะเราแนะนำว่าให้แบบว่าอยู่แถวๆขอบแมปเข้าไว้นะคะทุกคนอันนี้คือเราแนะนำ เฮ้ยโอ้โห เต็มเต็มตาเลยเมื่อกี้เห็นมันเดินมา แล้วก็หยิบนะคะ เราก็จะไปหยิบสีตลอดเลยนะกันพลาดนะไปหยิบสีอะ ขอเปลี่ยนเป็นตะเกียงอันนี้ก่อน รู้สึกว่าตะเกียงอันนี้มันให้แสงแบบว่า ไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่อะนะ อันนี้เรื่องจริงสำหรับเรา ไปเลยได้ไหมอะ กลัวมันอยู่แถวนี้อะดีเลยไม่กล้าเดินไปเนี่ย ไปเลยละกันทุกคน ไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะ แล้วทุกคนก็จะต้องจำด้วยนะว่าทางเข้าของบ้านจุดเกิดอะอยู่ทางแบบว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าสมมติว่าทุกคนโดน ถ้าเกิดว่ามันเห็นทุกคนแล้วว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราหาทางเข้าบ้านไม่เจอเงี้ย ก็มีโอกาสจะตายได้เหมือนกันนั้นอะ เราก็เลยต้องหาวิธีการวนรอบบ้านอะ นั่นแหละตอนเราเล่นแรกๆเราก็วนรอบบ้านนั่นแหละหาทางเข้าบ้านอะ โอเคขอเปลี่ยนตะเกียงก่อน ตอนนี้เราก็กำลังหาตัวที่สองนี่ไงเจอแล้ว พี่คะไปนี่หน่อย นี่มา ปึ้ง ปาใส่เข้าไปเต็มๆ ชักเกร็งนอนตายไปแล้ว โอเคนะคะเหลือรอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน รอบสุดท้ายขอแม่นๆได้ปะ โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ทำแบบเดิมเลยอะเอาง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นแบบนี้ไป หลายๆรอบอะมันก็จะเริ่มเคยชินไปเองนะคะทุกคน ก็จะเริ่มจำแผนที่ของแมปได้มากขึ้นนะคะ แบบว่าอาจจะจำได้แม่นเลยแหละ เอาง่ายๆ ตอนเรามาเล่นแบบนี้แรกๆอะเราก็จำแผนที่แบบไม่ค่อยได้นะว่าแบบเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะอะไรประมาณนี้คือถามเพื่อนตลอดเลยอะ เพราะว่าตอนแรกที่เรามาเล่นแบบนี้คือเราเล่นกับเพื่อนก่อน คือเพื่อนเป็นคนชวนเล่นเราก็เลยมาเล่นแบบนี้กับเพื่อน แล้วคือเพื่อนแบกแล้วผ่านด้วยนะประเด็น โอเคนะคะเราก็ขอแอบดูมันแป๊บหนึ่งนะคะว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่อยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงบ้านกุหลาบเลยนะคะทุกคน เดินไปบ้านกุหลาบเลย ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันอยู่แถวนี้ทุกที่เลยเนี่ยเดินมาทีไรแม่งระแวงตลอด โอเคเจอแล้วเจอแล้ว หยิบมาเลยค่ะสามดอก ปึ๊บโอเค ครบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตรงหม้อนะคะ หม้อที่มีเครื่องหมายตกใจอะ ไม่อยู่แถวนี้หรือเปล่าอะไม่แน่ใจเลยอะ โอ้ มันใช่บ่น่ะ เดี๋ยวโอ้จะใช่จริงๆด้วย ถ้าออกไปตามนั้นคือตายเลยน่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็แบบว่าคือรู้สึกกดดันมากเลยตอนนั้นน่ะ เพราะว่าคือแบบ มันไม่ค่อยเดินไปทางอื่นบ้างเลยอะ นอกจากบ้านกุหลาบ คือบ้านกุหลาบคือเจอตลอดอะ บ้านงูบ้านค้างคาวอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอ แต่บ้านกุหลาบที่เจอเกือบตลอดเลยอะ จริง อันนี้เรื่องจริง จากใจคนที่เคยเล่นมาก่อนนะ โอเค เข้ามาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ก็ผสมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น potion มานะคะ พอหามาก่อนมันอยู่ตรงไหนอะ ทุกคนการที่เรามองหารอบบ้านเนี่ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็นอยู่นั้นอะ เพราะว่าเผื่อบางทีอะมันอาจจะอยู่ข้างหลังเราก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่มีนะทุกคน มันจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง เราก็จะ น่าจะลองไปแถวๆบ้านกุหลาบดูแล้วน่ะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เข้ามาก่อนละกัน ก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าเราจะหามันไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหน โอเค เราก็ขอออกไปเลยละกัน อยู่แถวนี้หรือเปล่า คือสองชีวิตเนี่ยสำคัญมาก สำคัญคือกลัวตายแค่นั้นแหละ ตอนนี้คือเราไม่ได้เก็บลูกอมเลยอะ เพราะว่าคือก็เก็บบ้างอะ แต่ก็ไม่ได้เก็บหมดอะ ไม่ได้เก็บครบมาแบบทุกชิ้นอะ เอาง่ายๆ อันนี้เราก็กำลังมองหาตัว Kabocha นะคะ ตัวสุดท้ายเลย แต่ว่าเรามี potion อยู่นะคะทุกคน เราก็จะเอาไปโยนใส่มัน วิขอมาบ้านนี้ก่อน อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย เราหาไม่เจอของจริงอะ เฮ้ย มันไปอยู่ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย โอเค เราก็ขอเลาะขอบแมปแบบเหมือนเดิมเลยอะ อยู่ที่ไหนก็บ่รู้ อุ้ยเจอแล้ว นี่นี่นี่ มานี่มา เอ้า เฮ้ย เฮ้ย กูปาผิด ช่วยด้วย ช่วยด้วย กลับจุดเกิด กลับจุดเกิด อ้อ กูติด อ้า ไป กลับจุดเกิด กลับจุดเกิด เร็วเร็ว เร็วกว่านี้ เดี๋ยวมันก็จับได้หรอก อุ้ย แต่มันไกลมากเลยนั่นน่ะ เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย ทางเข้าอยู่ตรงไหนอะ เออ แหลกอีกต่างหาก โอเค อุ้ย เกือบตาย เนี่ยทุกคนเราถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าบ้านมาแล้วว่าให้เราแบบเดินเข้ามาอีกอะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบภาพเมื่อกี้เลยอะ โอเค แล้วก็ได้ potion มาแล้วนะคะทุกคน ได้ potion มารอบที่2อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะปาได้หรือเปล่านะ เมื่อกี้ปาว่าวไปแล้วหนึ่ง ปาอะไรก็ปาว่าวตลอดเลยเราอะ คบเพลิงก็ปาว่าว ปาดาบก็ปาว่าว ปาว่าวทุกอย่างอะเอาง่ายๆ มาแล้ว ขอแม่นๆ แม่นๆ โอ้โห โอ้ย ช่วยด้วย อันนี้ไม่แม่นและ ไม่แม่นและ ขอเข้าเข้าเข้า อุ้ย เกือบตายทุกคน เหี้ย โอเคนะคะทุกคนกว่าจะปาใส่มันได้ ตายไปแล้วหนึ่งรอบ ปาเป็นสิบสิบรอบกว่าจะได้ นึกว่าเกมบั๊กไปแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็จะเป็นการจบในโหมด Halloween Trial นะคะ เราก็จะมาเจอกับ Kabocha นะคะทุกคนที่มันอยู่ตรงหน้าเกมเลยอะ โอเค เราก็ขอข้ามเนื้อเรื่องนะคะทุกคน ก็จะเป็นการจบโหมด Halloween Trial นะคะ มันจะมี cutscene อะไรอีกหรือเปล่านะ รอก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็จะเป็นการจบโหมด Halloween Trial ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย